ทำนายฝัน ฝันเห็นเรือ มีความหมายว่าอย่างไร ฝันเห็นเรือ ทำนายฝันว่าคุณจะได้พบความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต และอาจได้ลาภจากการเสี่ยงโชค ฝันว่านั่งเรือ ทำนายฝันว่าอาจได้ลาภจากการเสี่ยงโชค สิ่งที่ลงมือทำหรือกำลังลงมือทำจะประสบความสำเร็จดังความตั้งใจ ฝันว่าพายเรือ ทำนายฝันว่าในเรื่องของหน้าที่การงานอาจเกิดการเปลี่ยนแปลงโยกย้าย แต่จะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นและเจริญก้าวหน้า ฝันว่าเรือร่ม ทำนายฝันว่าคุณจะมีเงินใช้ไม่ขาดมือ หรืออาจจะมีโชคจากการเสี่ยงโชค แต่สิ่งที่คุณคิดหรือกำลังลงมือทำ ผลที่ออกมาอาจจะไม่เป็นดั่งใจหวัง เลขที่ให้โชคฝันเห็นเรือ 2 3 7 6 2 1 8